ไม่ได้พูดคำนะครับผมขออนุญาตจะแนะนำให้รู้จักกับคณะที่มาในวันนี้นะครับ ครับ ผมก็ไม่ได้ก็ ที่ธรรมชาติเป็นเด็กมาในในการที่มีเป้าหมายในการทำอะไร มีความมุ่งมั่น ไปให้ถึงเป้าหมาย คุยรายละเอียดกันก็ทราบว่าเป็นเด็กที่ มีที่รักสาระ แล้วก็สภาพครอบครัวก็ มีปัญหาเรื่องของ ความเป็นอยู่น้ำตาบ้าน น้ำรั่ว
เรียนท่านอรพันธ์ รักถนอม นายกสโมสรโรตารี่สิงห์บุรีวิทยาชนและคณะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ ช้างทองแดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนหัวไผ่วิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านที่มีความเมตตาช่วยเหลือดิฉันทำให้ดิฉันมี ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยและมั่นคง มีห้องน้ำที่สะอาดเหมาะสำหรับการใช้งาน และขอขอบคุณท่านผอวิทยาศรีหบุตร ที่สนับสนุนในเรื่องการมอบโต๊ะและเก้าอี้ให้ดิฉันในการเรียนการสอนค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะขอบคุณ